ลิงเสนหรือ Stump tailed macaque ภาษาอังกฤษนะครับ Stump tail ก็แปลว่า หางเหมือนตอไม้ ลิงกังหางตอไม้ครับ คือหางเนี่ยสั้นเล็กแล้วก็ไม่มีขน มีลักษณะเหมือนตอไม้ เป็นลิงที่ใกล้จะสูญพันธุ์ครับ แต่ว่าพบได้ในประเทศไทย ลำตัวยาวหลังสั้นหน้าแดงชมพูตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมีย อาศัยรวมกันเป็นฝูงหากินเวลากลางวัน ผมเจอที่อุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีจังหวัดกระบี่ครับ เดินมาเจอลิงป่าขวางทางอยู่คุณครูมันไม่ทำอะไรเรานะ
ไม่ทำครับเยอะครับนี่แค่2ตัว
มันโอ้ย เฮ้ยครู
มันไม่ทำอะไร
ลิงอะไรเนี่ย ผมขนลุก
มันจะไปครับ เยอะมากครับถ้ามันออกมาหากินครับ
โอ้ยขนหัวลุก
มันอาจจะมาทาง มันมาหาเพื่อนหาคู่มัน เนี่ยมันจะขึ้นบนต้นไม้ครับ
มนตรีเดินมา
เป็นต้นไม้ลูกไม้ครับ หน้าแดงเนี่ยลิง
ลิงมันหน้าแดงอ่ะ
นั่นแหละลูกมันนั่งอยู่นะ
เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกล้องหน่อยคุณครูถือกล้องให้ผมหน่อยหากินรวมกันเป็นฝูงที่แก้มมีกระพุ้งแก้มไว้เก็บอาหารได้เยอะทีเดียวนะครับตัวลูกอ่อนเนี่ยจะขนสีขาว กลางวันเมื่อออกไปหากินแล้วก็จะกลับมานอนที่ต้นไม้ต้นเดิมทุกวันทุกคืน ในประเทศไทยพบได้ที่ห้วยขาแข้งแก่งกระจานแล้วนี่ผมเจอที่กระบี่ครับถ่ายที่อุทยานแห่งชาติเขา ธารโบกขรณี เป็นลิงที่ไม่ดุร้ายสุภาพอ่อนโยนครับ เขาบอกว่ามันเป็นลิงของโลกยุคเก่า ไม่ก้าวร้าวไม่รุนแรงเหมือนลิงที่เจอกันแถวลพบุรีนะครับ อาหารก็คือผลไม้นะครับจะหากินอยู่ตามพื้นดินต้นไม้เตี้ยๆนะครับแล้วก็แมลงตัวเล็กๆในฝูงลิงเนี่ยจะมีการจัด seniority ในการปกครอง โอ้เยอะทีเดียวนะเนี่ย มนตรี เยอะเลยมันปีนตามต้นไม้เนี่ย
ครับมันมาหากิน
อยู่กันเป็นครอบครัวเลย
ครับ มันมาหากิน
อ๋อมันลูกๆคนนะ
ครับ
นี่ถ้า
ไปครับแต่ไม่ให้ไปแย่มัน ฝรั่งมันชอบหยอกไปเล่น
ถ้าไปทำร้ายแล้วมันจะเสียนิสัยนะมันจะกลายเป็นลิงดุร้ายไป
ครับ แต่ว่ามันจะออกไปข้างหน้าเนี่ยเอง
ที่อุทยานแห่งชาติธารโบกขรณีจังหวัดกระบี่นอกจากจะร่มรื่นด้วยแมกไม้และสายธารน้ำด้วยนะครับเนี่ยก็ยังมีโอกาสได้พบเจอกับลิงเสนนะครับลิงเสนลิงที่มีขนหยาบแล้วก็ขนยาวเขาบอกว่าตัวมันเหม็นมากนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าผมเนี่ยยืนอยู่ห่างๆยังไม่ได้กลิ่นนะครับลิงเสนครับ